อมเปล่าอมเปล่า
ไม่มีนิสัย
ไม่มีอมนะ
ต่อประชาชน
ใช่เลย อมตังแน่เลยไม่มีนะโอเคโอเค
นี่
นี่มาแล้วแขกมาใหม่ ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่ชายมาเข้ามาใหม่
สวัสดีพี่เอด้วยครับ
วันนี้พี่เอโอ้โหไม่รู้หรอว่าล้างเปิดกี่โมง รอเล่นรอเล่นเขาเพิ่งเลิกงานมาแน่เลย
เดี๋ยว
นะฮะ
เอามาก่อน
เอาไหมเออ
เดี๋ยวก่อน
เออ
จะนับไม่ให้อ่างไปถือเดี๋ยวเดินลมมันก็หายไง
ไอ้หน้าแบงค์ยับเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ดียังไงวะ
มึงดูเอ๊ะพี่ขนาดตำรวจนะตั้งด่านยับยิ้มฝากกูยังใจได้ ล้อเล่นนะล้อเล่น
อันนี้จะถือให้ไง
อะ
จะถือไม่ให้
เรื่องเงินมันก็เรื่องใหญ่นะแต่ถือให้กูกลัวไม่เหลือ นี่ว่าวันนี้อยากร้องเพลงแถวแนวแนวใต้อะ บาวีอะบาวีมีไหม
โอ้พูดไม่ชัดยังขยันร้อง
มึงเห็นกูไหมจันนี่มี
อยากฟัง
มีอัลบั้มของตัวเองชื่อเพลงแหลมเลย แต่วันนี้ขายดีครับ ถูอยู่ที่ลำตะคอง
ฮะโอ้ขายได้กี่แผ่นน่ะ
แผ่นเดียวมา ได้มีไหมบาวี บาวีนกหางฟ้าเพลงนี้ไม่สำหรับพี่เอเหรอ
พี่เอ
อ๋อพี่เอสวัสดีพี่นะครับเดี๋ยว